ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสมจิต คำปา รองผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายสมจิต คำปา รองผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 25 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานและสภาพทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 16 หมู่ 16 ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื้อที่ 18 ไร่ 2 งาน 98 ตารางวา เขตพื้นที่บริการโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา มีหมู่บ้านในเขตบริการคือ หมู่ที่ 15 บ้านดอยงาม หมู่ที่ 16 บ้านห้วยน้ำขุ่น หย่อมบ้านจีน หย่อมบ้านอาเข่อ หมู่ที่ 19 บ้านลอจอ บ้านจะแส หมู่ที่ 25 บ้านพนาเสรี หย่อมบ้านแม่จันใต้ หย่อมบ้านใหม่พัฒนา หมู่ที่ 28 บ้านใหม่จะคะ หย่อมบ้านจะคือ รวมมีเขตบริการ 141.3 ตารางกิโลเมตร ลักษณะทางภูมิศาสตร์ส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนดอยสูง เป็นภูเขาที่มีความลาดชันค่อนข้างสูง สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,100 เมตร อุณหภูมิบนยอดดอยต่ำสุด 2 องศา อุณหภูมิสูงสุด 30 องศา อุณหภูมิเฉลี่ย 24 องศา สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน มีลักษณะเป็นชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ หลายชนเผ่า ได้แก่ ชาวอาข่า 51% ชาวลาหู่ 23% ชุมชนจีนฮ่อ 20% ที่เหลือเป็นชนเผ่าเล็กๆ รวมกันคือ อาเข่อ ลีซู และกะเหรี่ยง ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งด้านภาษา ศาสนา ประกอบด้วยศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และบางส่วนนับถือผี ศิลปวัฒนธรรมจึงมีความยากลำบากและข้อจำกัดของสถานศึกษาในการสื่อสาร และกระบวนการจัดการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษาระดับปฐมวัยถึงช่วงชั้นที่ 1 อาชีพหลักของชุมชนคือ ทำสวน ทำไร่ และรับจ้าง โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 776 คน ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด 43 คน ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา 3 คน ครูและบุคลากร 40 คน สีประจำโรงเรียน สีม่วง สีขาว สีม่วงหมายถึงสติปัญญา สีขาวหมายถึงความสมบูรณ์ ความบริสุทธิ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรม จริยธรรม มีสุนทรียภาพด้านดนตรี กีฬา ส่งเสริมความเป็นไทย ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมชนเผ่า พันธกิจของโรงเรียน บริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยสถานศึกษา ชุมชน องค์กร และหน่วยงานต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมผู้เรียนให้มีสุนทรียภาพทางด้านดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และมีทักษะในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมผู้เรียนให้รักการเรียนรู้ และมีทักษะในการแสวงหาความรู้ตลอดชีวิต พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานวิชาชีพ เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ จัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาและชุมชน ให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ เป้าประสงค์ของโรงเรียน โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยาบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรม จริยธรรม มีสุนทรียภาพทางด้านดนตรี กีฬา ส่งเสริมความเป็นไทย ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมชนเผ่า ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานตามหลักสูตร มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีสุนทรียภาพทางด้านดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมท้องถิ่น สถานศึกษามีการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยสถานศึกษา ชุมชน องค์กร และหน่วยงานต่างๆ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความสามารถตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานวิชาชีพ สถานศึกษาและชุมชนมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ระเบียบวินัยดีตามวิถีลูกเสือ โมเดลการพัฒนา โดยมีแนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้โมเดล สไมล์โมเดล ในการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา มีผลการปฏิบัติตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ ได้ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล มีการส่งเสริมพัฒนาความรู้ครูและนักเรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู มีการส่งเสริมครูเข้ารับการอบรมหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำความรู้สู่การปฏิบัติ สนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อ หรือนวัตกรรม มีการวางแผนนิเทศและติดตาม รายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันศึกษาสภาพปัญหา สถานการณ์ปัจจุบัน ในเรื่องการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ได้ดำเนินการประชุมวิชาการ เรื่องการอ่านออกเขียนได้ร่วมกับคณะครู เพื่อจัดทำโครงการพัฒนางานวิชาการตามแผนปฏิบัติการประจำปีได้แก่ โครงการพัฒนาระบบงานวิชาการ กิจกรรมพัฒนาระบบ ICT โรงเรียน กิจกรรมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการบูรณาการวันวิทยาศาสตร์ โครงการยกระดับการเรียนรู้สู่นักเรียนคุณภาพ กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพื่อพัฒนาการอ่านเขียน กิจกรรมวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และวิจัยในชั้นเรียนสู่ห้องเรียนคุณภาพ จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU กับผู้บริหารสถานศึกษา เป็นคณะทำงานฝ่ายอำนวยการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ และคิดคำนวณ ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning และชุมชนแห่งการเรียนรู้ในการแก้ปัญหา PLC เพื่อการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ ได้ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนการบริหารงบประมาณ และร่วมประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวัน และรายงานผลการดำเนินงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 เป็นประจำทุกเดือน ส่งเสริมให้จัดซื้อจัดจ้างโดยดำเนินการตามระเบียบพัสดุอย่างเคร่งครัด มีการจัดเก็บเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้ จัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินที่เป็นวัสดุครุภัณฑ์ให้เป็นปัจจุบัน ทั้งที่ซื้อหรือจัดหาจากเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณ ตลอดจนได้จากการบริจาค รวมทั้งได้กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบในการจัดเก็บควบคุม และเบิกจ่ายให้เป็นไปตามระบบ และแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปีอย่างสม่ำเสมอทุกปี การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้ การดำเนินการวางแผนงานประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจัดทำแผนงานกิจกรรมวิ่งเทรลเพื่อสร้างหลังคาอเนกประสงค์ให้กับนักเรียนใช้ทำกิจกรรมต่างๆ โครงการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม มาใช้ในการบริหารจัดการด้านงบประมาณ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ทางการศึกษา ภายใต้บริบทของโรงเรียนชนบทห่างไกล ในถิ่นทุรกันดารของนักเรียนชนเผ่าผู้ด้อยโอกาส ซึ่งมีการดำเนินงานการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาตามแผนงาน กิจกรรมโครงการที่มีความชัดเจน แนวทางแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม มาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา มีการดำเนินการตามแนวทางตามแผนงานในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม มาใช้ประโยชน์ทางการศึกษาหลายภาคส่วนดังนี้ ยอดรวมทั้งหมดในการระดมทรัพยากรสร้างหลังคาลานกิจกรรมอเนกประสงค์ของโรงเรียน ณ ปัจจุบัน วันที่ 27 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2566 คือ 569,016 บาท มูลนิธิพญาภิรมย์ภักดี โครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียน ยอดรวมทั้งหมด ณ วันที่ 27 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2566 คือ 232,220 บาท การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ ร่วมจัดทำแผนงานโครงการ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุม กำกับการปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การสรุปรายงานการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและตามหลักธรรมาภิบาล ดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติการประจำปีได้แก่ โครงการส่งเสริมกระบวนการบริหารและการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา กิจกรรมวางแผนอัตรากำลัง การกำหนดตำแหน่ง การสรรหาบรรจุและแต่งตั้ง กิจกรรมเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ กิจกรรมเสริมสร้างวินัย การรักษาวินัย การออกจากราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน มีการประชุมรักษาการในตำแหน่งหัวหน้างาน 4 ฝ่าย เพื่อวางแผนดำเนินกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา และจัดทำแฟ้มข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพดังนี้ ได้ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการจำเป็น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ จัดกิจกรรมอบรมภาษาอังกฤษให้กับคณะครูในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตนเอง ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการพัฒนาด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น ทางออนไลน์ สอดคล้องตามรายวิชาที่สอนและตามความต้องการ ส่งเสริมให้คณะครูใช้กระบวนการ PLC ในการแลกเปลี่ยน พัฒนาด้านวิชาชีพ ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษานำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้กระบวนการนิเทศติดตาม การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ ได้ร่วมกับคณะครูในการดำเนินงานตามสภาพจริงของสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการวางแผนระบบการทำงาน และการบริหารงานของสถานศึกษา และดำเนินการบริหารจัดการให้เป็นไปตามโครงสร้าง การแบ่งส่วนราชการที่กำหนด ติดตามประเมินผล และปรับปรุงการจัดระเบียบบริหารให้มีประสิทธิภาพ มีกลุ่มไลน์ธุรการของโรงเรียนเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหนังสือราชการโดยเฉพาะ ร่วมกับคณะครูจัดทำโครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ บำรุงดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษาให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย เหมาะสมพร้อมที่จะใช้ประโยชน์ ติดตามและตรวจสอบการใช้อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ ประสานกับผู้รับผิดชอบให้รายงานการใช้อาคารสถานที่ผ่านระบบ BOBAC เป็นประจำตามกำหนดของกระทรวงศึกษาธิการ มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนดังนี้ สถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการหรือจัดกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ผ่านการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้นำชุมชน ฝ่ายบริหารเป็นผู้นำในการทำงานร่วมกับชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามศักยภาพด้วยความเต็มใจอย่างดี และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับคณะครูในการจัดทำแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ได้แก่ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬากลุ่มโรงเรียน กีฬาสีภายในโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีที่เกิดขึ้นในชุมชน ทั้งงานมงคลและงานอวมงคล เช่น งานขาวดำ งานขึ้นบ้านใหม่ งานแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสปีใหม่ งานคริสต์มาส ตรุษจีน และงานปีใหม่ชนเผ่า โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมคาราวานสร้างสรรค์เด็กปฐมวัย เชื่อมสายใยผูกพันร่วมกับผู้ปกครอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือยุวกาชาด ผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสี ตัวชี้วัดที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ สถานศึกษามีแผนงานโครงการกิจกรรมที่ชัดเจน มีการประชุมครูผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนสพฐ Quick Policy เน้นกระบวนการสอนในรูปแบบ Active Learning และมีแผนความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแผนงานโครงการกิจกรรมที่ชัดเจน และมีกระบวนการทำงานโดยเน้นหลักการมีส่วนร่วม เพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายสพฐ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และสะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาจัดกิจกรรมตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งส่งผลให้สถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรและรางวัลดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ประเภทลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณภาพมาตรฐานสถานศึกษาปลอดภัยขั้นพื้นฐาน ระดับดีมาก ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ Health Literacy School ได้เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นตัวแทนแข่งขันทักษะระดับเขต ได้ไปแข่งขันทักษะระดับภาคเหนือจังหวัดน่าน ได้เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพลายเส้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นตัวแทนแข่งขันทักษะระดับเขต ได้ไปแข่งขันทักษะระดับภาคเหนือจังหวัดน่าน ได้เหรียญทองอันดับที่ 6 ได้เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นตัวแทนแข่งขันทักษะระดับเขต ได้ไปแข่งขันทักษะระดับภาคเหนือจังหวัดน่าน ได้เหรียญทองชนะเลิศ ได้เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เป็นตัวแทนแข่งขันทักษะระดับเขต ได้ไปแข่งขันทักษะระดับภาคเหนือจังหวัดน่าน ได้เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นตัวแทนแข่งขันระดับเขต ได้ไปแข่งขันทักษะระดับภาคเหนือจังหวัดน่าน ได้เหรียญทองชนะเลิศ ได้เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสมมิกซ์มีเดีย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นตัวแทนแข่งขันทักษะระดับเขต ได้ไปแข่งขันทักษะระดับภาคเหนือจังหวัดน่าน ได้เหรียญทองแดง ได้เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสมมิกซ์มีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เป็นตัวแทนแข่งขันทักษะระดับเขต ได้ไปแข่งขันทักษะระดับภาคเหนือจังหวัดน่าน ได้เหรียญทองอันดับที่ 9 ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวแทนชุมชน ผู้ปกครองเครือข่าย ผู้ปกครองนักเรียน เป็นประจำอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อรับฟังความคิดเห็นในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เข้าร่วมประชุมศูนย์เครือข่ายเจดีย์หลวงท่าก๊อ และเข้าร่วมประชุมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 หน่วยงานราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นคณะกรรมการรับผิดชอบโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี และเป็นคณะทำงานกิจกรรมระบบการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน แนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษารูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ SMILE Model มีปฏิทินกำหนดการดำเนินงานตามแผนงานและโครงการอย่างชัดเจน ร่วมประชุมคณะครูผู้รับผิดชอบโครงการ เพื่อติดตามตรวจสอบการทำงานร่วมกับผู้อำนวยการ ติดตามตรวจสอบการทำงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี และมีการทบทวนแผนการดำเนินงานประจำปี มีการดำเนินงานเผยแพร่ผลงานผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน Facebook โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา กลุ่มไลน์ผู้บริหารสถานศึกษา หรือหน่วยงานต้นสังกัดเป็นต้น ได้จัดทำเรื่อง Case Study เรื่องการประเมินโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ของนักเรียน โดยใช้กิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย วัตถุประสงค์ของการประเมิน 1. เพื่อประเมินโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ของนักเรียน โดยใช้กิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย โดยใช้รูปแบบ SIP โมเดลในการประเมินทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านสภาวะแวดล้อม ด้านปัจจัยนำเข้า ด้านกระบวนการทำงาน และด้านผลผลิต 2. เพื่อประเมินความพึงพอใจต่อโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ของนักเรียน โดยใช้กิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายอุดมบุญทาเป็นอย่างสูง ที่คอยสนับสนุนให้คำปรึกษางานทั้ง 4 ฝ่าย ทั้งเทคนิคการบริหารงานต่างๆ และขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ท่านรองบรนันท์รวมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ท่านวรพงษ์สันติวงศ์ ข้าราชการบำนาญผู้ทรงคุณวุฒิด้านบริหารการศึกษา ท่านดร.สุทัศน์จันทศิลป์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านบริหารการศึกษา และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าในการให้คำแนะนำประเมินประสิทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้